สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันหน้าบ้านเนี่ยพี่ดีม
วันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายค่ะ นี่เลย
ตีแบด
ไม้แบตโอ้โห พี่ดูท่าได้อยู่นะแต่จะตีสู้พึ่งได้แบบปกติพึ่งเล่นมาเนี่ย
เล่นพี่ทุกเย็นหนูก็จะออกมาเล่น
มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันครับ มาดูว่าพี่พึ่งกับพี่ดีมตีแบตกันจะเป็นไงบ้างมา
มา
เดี๋ยวเราต้องมีเน็ตดิเน็ตนี่ไงเน็ต
ไม่มีอ๋อนี่เน็ตสี่เหรอ
นี
จักรยานกัน
่ เราต้องมีเขตแดนด้วย
ระวังนะพี่ดีม
ต้องระวังด้วยตีแบตเนี่ย
โอ้
โอ้
ออกนอกบ้านไปแล้ว
อะไรเนี่ยพี่ว่าคนเนี้ยเขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไงแรงเขาเลยเยอะ
ใช่เพราะว่าอีกอย่างนะมันโต้ลมด้วยพี่นัทฝั่งหนูอ่ะ
อ๋อฝั่งดีมันตามลมเหรอฝั่งเนี้ย นี่คือการตีครั้งที่สองของพี่ดีมนะครับ
นี่มาเลยพ่อ
พึ่ง โอ้โห ไอ ปกติเขาตีแบตกันเขาตีกี่ทีอะเพิ่งตีสองทีได้ไงอะ
มันเบิ้ลบอลปะเนี่ย
เออ ไม้วืดเหรอ
ไปมืด
อ่ะพึ่งมา โอ้ทำไมมันกระโดดมันไม่ได้เฮ้ย ดีม
เฮ้ย
ใครมาเพื่อนดีมปะเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนดีม
เฮ้ยเหมือนเขาอยากเล่นกับเราอ่ะ
เขาทักทายด้วยพี่นัท
เขามาทักทายด้วย
ดูดิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไหนเขาไปดูดิตัวอะไรเนี่ยตัวนี้มันคุ้นๆนะดีม
ไหนเขาโอ๊ย
เฮ้ยอย่าไปจับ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 
อุ้ยเขาสะดุ้งด้วยอ่ะ
เขาอยากเล่นกับเราปะเนี่ยอยากตีแบดหรือเปล่า
อยากมีเพื่อนเหรอ
น่าจะอยากมีเพื่อนแหละ
อืม
โหดูดิ พึ่งเอาไงดีอะชวนเขาเข้ามาลองตีแบดดูไหม
หนูกลัวพี่
ลองดู
กลัวอะไรเนี่ยดูดิหน้าแบ๊วขนาดเนี้ยอ่ะเขาอยากตีแบดก็ชวนเขาเข้ามาตีแบดจะเข้ามาตีแบดใช่ไหมพยักหน้าได้ปะเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ตีได้หรอ
ได้พนักงาน
เนี่ย <laughs>
พูดได้ปะเนี่ย พูดได้อ๋อ
อ๋อพูดไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้อยากเล่นมาอยากเล่นก็เข้ามาโอ้โห
เข้ามา
ดูท่าเดินดิท่าเดินเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
เธอชื่ออะไรหรอ
ดีมลองถามดิ
อุ้ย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 
เธอชื่ออะไร
ไม่บอกด้วยอ่ะ
อุ้ยทำไมเขาไม่บอก
ชื่ออะไร
เธอ อุ้ยพี่นัทดูขนตานี่
ชื่ออะไร
ไหน
โอ้โห ขนตาบนขนตาล่างเลยนะ
ขนตา มี6 เส้นด้วย
ขนตามีหกเซน
ไหนๆเขาก็น่ารักขนาดนี้แล้วก็เล่นกับเขาหน่อยแล้วกันเนี่ยเขาคงอยากเล่นแหละ
มา
อ่ะ
พึ่ง
อ่ะ
มา
อยากรู้ว่าตีเป็นหรือเปล่า
เอาเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ
เธอรับลูก
มา
โอ๊
เฮ้ย
ย
ตีเป็นเขาเล่นเป็นอยู่มา
ตีได้ เอาเลย
เขามองเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้
ลุกลุก
ดูท่าหาลูกของเขาแล้วน่าจะลำบาก
ถอดรองเท้าดีกว่าไหมไหนเราถอดรองเท้าดิ อ๋อเหมือนหน่อยอันนี้ค่อยเหมือนหน่อย อันนี้เหมือนโยโย่เลยอ่ะ
เหมือนโยโย่ในเกมที่ดีมเล่นอะนะ
อืมใช่
โอ้ย
อุ้ย
ตีอยู่แค่เนี้ย โหนี่
รอบนี้ไม่ปานีแล้วนะ
ตัวแทนจากทีมงาน DING DONG DAD ของเรา เอ้ยทำไมตีไปทางนู้นน่ะ
เฮ้ย
สงสัยตาเขมั้งพี่
ทีมทำไมพึ่งเขาแรงเยอะขนาดนี้อะ
นั่นดิไม่เอามือให้กับแขกเราเลย
ไม่เขาเอามือให้กับแขกเราเลย
อืม
เฮ้ยดีมทำไมเขานิ่งๆไปอะโยโย่เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
พี่นัทดูดิเขามีสีด้วยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมีสีมาได้ไงอะ
ตอนแรกเขายังไม่มีเลย
เฮ้ย สีมันออกมาได้ไงอ่ะ
เป็นไรอะพึ่งเอ้าทิ้งไม้แบตทำไมเนี่ยทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
หน้าเขาเปลี่ยนไปจากตอนเดิมอ่ะ
หน้าเปลี่ยนไป เฮ้ยไหนโยโย่หันมาดิ
โยโย่
เฮ้ยโอ้ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้ ทำไมหน้าเขาเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ระวังอ้าว เป็นไรอ่ะ
อ้าวโยโย่เป็นไรอ่ะ
เขาหาทางไม่เจอหรือเปล่า ไอ้มาแล้ว ไอ้
เข้ามาแล้ว
พึ่ง พี่ว่าอย่างเงี้ยไม่รอดแน่เลยอ่ะ
ทำไงอะพี่นัท
พึ่งไปทำอะไรเขาโกรธหรือเปล่าเนี่ย
หนูแค่ตีแบตออกไปเองนะ
ไปเก็บลูกแบตมาเลยโอ้โหเนี่ยเขาโกรธเขาวิ่งไล่พี่ดีมกับพี่ไอ้ใหญ่แล้วเนี่ยเขาเอาลูกแบตมาแล้วโยโย่เนี่ยพี่พึ่งเขาเอาลูกแบตมาคืนแล้ว
ไม่ต้องโกรธแล้วนะ
ไม่ต้องโกรธแล้วนี่โหถ้าเขา
โอเคปะ
ดีมถ้าเขาโกรธนี่หน้าเขาจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
พี่นึกว่าเขายังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนเลย10 โมงเช้า
โยโย่ครับกลับไปนอนก่อนไหม
กลับไปนอนก่อนไหมโยโย่
โอ
ยังนะ
้ นี่ตอนนี้เขาอารมณ์ดีแล้วดีม
อืม
ถามเขาดีว่าที่บ้านเรามีลูกบอลด้วยเขาจะเล่นบอลบ้างไหมอะ
ที่บ้านพี่มีลูกบอลด้วยนะอยากเล่นบอลด้วยไหมอ่ะ
เตะบอลเป็นไหม
เตะบอลเป็นไหม
เดี๋ยวครั้งหน้าฉันมาเล่นด้วยได้ไหมฉันไม่มีเพื่อน
อ๋อเขาไม่มีเพื่อน
อ๋อเขาไม่มีเพื่อนเหรอ
โอ
น่าสง้สารจัง
ถ้างั
เดี๋ยวพี่เล่นด้วยก็ได้นะ
้นเตะบอลดีกว่าเตะบอลไหมมา
มาเตะบอลไหมจะได้มีเพื่อนเยอะๆอันนี้
อันนี้ไม่ใช่ลูกบอลนะอันนี้
อัน
ไม่ใช่
ลูกโฟม
นี้ใหญ่เกิน
ลูกบอล
ดูเขาดู
เขาดูชอบลูกนี้นะพี่นัท
เล่นลูกนี้ก็ได้อ่ะ
เล่นลูกนี้ก็ได้อะลองเตะ
พึ่งเล่นเป็นเพื่อนเขาหน่อย
มาเตะมาเลยโยโย่
โอ๊
โอ้
ย
โอ๊ยทำไมเขาทำร้าย
โห
ทำไม
ทำไมเขาทำร้ายเนี่ย
อารมณ์ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ถึงไม่มีใครคบไง เรา ไปแกล้งเพื่อนโอ้ยหมุนคอได้ด้วยดิม
ว้ายโยโย่
โอ้ เฮ้ยจริงๆเขาก็น่ารักอยู่นะดูท่าเต้นเขาดิโอ้มีท่าหลากหลายพึ่งให้อภัยเขานะไปเล่นกับเขาหน่อยเตะอัดเขาขึ้น
โอเค ดีมรู้แล้วพี่นัทเวลาเขาดีใจเขาจะหมุนคอเขาก็จะเต้นอย่างนี้ไง
อ๋อแต่ถ้าเขาโกรธเขาก็จะยังไม่ได้นอนเหมือนเมื่อกี้
เตะมาเลย
เตะมาเลยโยโย่อย่าเตะไม้แบตแต่โอ้โห
แต่มาเลยโยโย่
สามคนยังสู้ไม่ได้โอ้ โอ้โห เดี๋ยว ไม่น่าจะ
โอ้
โอ้
โยโย่เสกคาถา
โห
โยโย่มีครู
โยโย่มีครูโอ
โอ้พี่นัทเจ็บจริง
้ แรงเยอะปะ
เยอะมากอะ
ทำไม
โยโย่มีครู
ตัวแค่นี้ทำไมแรงเยอะจังเนี่ย
หรือว่าเขาไล่คาถาเมื่อกี้แรงเลยมาเลยอะ
พึ่ง พี่วานพึ่งเตะอัดหน้าที
ได้
เร็ว เตะให้โดนหน้าเลย
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ยโยโย่ชอบใจหมุนคอใหญ่เลย
โยโย่โอ้โหชอบใจต้องหมุนคอเหรอ
หมุนคอหมุนคอ
พี่นาเจ็บอ่ะพอแล้วอยากพักแล้วว่าพอ
เจ็บด้วย
เข้า
เหอะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
บ้านดีกว่า
อ่ะ Dream ยังเล่นต่อไหมอ่ะถ้า Dream ยังเล่นต่อ Dream ก็เล่นกับโยโย่ไปเลย
ทำไมอะผมจะไม่อยากเลิกเล่นเลยอะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
อ้าว
เขาจะเข้าบ้านกันหมดแล้วเนี่ย
พี่นาหิวข้าวแล้วว่ะ
เออพี่ก็หิวแล้วเหมือนกันอ่ะไป Dream เข้าบ้านเถอะ
อ่ะ
โยโย่กลับบ้านได้แล้วนะ เฮ้ย Dream เขาหันหลังงี้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่นัทมีสีกลับมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โยโย่
โยโย่
โยโย่ โอ้ยรอบนี้มีมีดด้วยโอ้โห ตายแล้วโอ้แล้วไอ โอ้ รอบนี้เขามีมีดด้วย อ๋อ มีดาบ Star Wars ด้วยโอ้เขาลำดาบด้วย
โอ้เขาควงดาบ
โยโย่พวกเราจะเข้าบ้านไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
นี่มันดาบ Star Wars นี่ โอ้โห โยโย่ใจเย็น
โยโย่เดี๋ยวโยโย่ใจเย็นก่อน
ใจเย็นก่อนนะ
คือว่าพวกเราจริงๆก็หิวข้าวนะแต่ว่าพวกเราก็ยังพอมีเวลาเล่นต่อได้อยู่ไปเล่นต่อกันดีกว่าปะ
โอ้
พี่ไม่กินแล้วข้าว
ไม่หิวแล้วพี่นัท
มาไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
มาโอ้โหตาแป๋วอีกแล้วเนี่ย
มาโยโย่
มันต้องนะ
เขาอารมณ์ดีแล้วพี่นัท
Dream พี่อยากรู้แล้วว่าภายใต้หน้ากากนี้เป็นใครอ่ะ
นั่นดิ
มันต้องเป็นคนที่เรารู้จักแน่ๆเลยใส่หน้ากากอ่ะ
ใช่ต้องเป็นคนคุ้นเคยแน่นอน
อยากจะมาเล่นกับเราเดี๋ยวถามเขาก่อนโยโย่ครับถ้าจะขอถอดหน้ากากแบบดูข้างในได้ไหมอยากเห็นหน้า
ได้ไหม
ได้ไหม
ให้ไหม
ได้ได้
ได้เหรอ
เขาอารมณ์ดีอยู่เขาให้
โอ้โหเนี่ยไงพอเขาสนิทกับเราแล้วเขาก็จะเนี่ยใจดีอย่างเงี้ยแหละ
โอเค
อ่ะไหนลองถอดดูดิว่าเป็นใคร
เขาชื่ออะไร
โอ้ ใครเนี่ย
ใครคือคนภายใต้หน้ากาก
ใครเนี่ย
เขาคือโอ้โห
เอ้ย
โอ้เซนนี่เอง
เซนนี่เอง
นี่เองนะครับโยโย่ทำไมมาใส่หน้ากากเนี่ยไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหมเนี่ยเราอ่ะโอ้โหปกติพี่ Dream เนี่ยไม่ค่อยเล่นด้วยเนี่ยไม่ยอมชวนน้องออกมาเล่นเห็นไหมน้องต้องมาใส่หน้ากากหลอกเนี่ยไหน Dream ลองใส่หน้ากากดิ Dream จะเป็นไงเนี่ยโยโย่เวอร์ชันนี้โยโย่เวอร์ชันพี่ Dream นะครับ Dream เหมือนหมีเลยอ่ะ มันมีอีกอันหนึ่งใช่ป่ะอันนี้คือหน้ากากโยโย่นะครับเรามีอยู่2อันมาเดี๋ยวพี่ Dream จะแปลงร่างเป็นตัวโหดเฮ้ยพี่ Dream แปลงร่างเป็นตัวโหดแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห มีดาบเหมือนกันด้วยโอ้โห
โยโย่ตัวนี้
หนีพ้นหนีพ้น โอ้ดูท่าดูท่า
นะ
<laughs> เดี๋ยว เป็นไงมั่งภายใต้หน้ากาก
ก็ร้อนมากนะ
ก็ร้อนมากนี่นะครับโอ้โหโยโย่ตัวดีเขากลับคืนร่างพร้อมกับดาบ Star Wars สีเขียวของเขาตัวร้ายนี่มีดาบสีชมพูด้วยไหนลองสู้กันดีว่าตัวร้ายกับตัวดีใครจะชนะ เดี๋ยวนี่มันคนตาบอดนี่มันท่าคนตาบอดแล้วเมื่อกี้วันดาบนะครับนี่โยโย่ต่อสู้กันการต่อสู้ของโยโย่นะครับ
เดี๋ยว
ระหว่างฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรม ตอนนี้ตัวดีแย่แล้วเพราะว่ามองไม่เห็น ตัวร้ายจะมองง่ายกว่านะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
คลิปนี้นะคะ พี่ดีมแล้วก็พี่เซนนะมาใส่โยโย่แกล้งกันสนุกสนุกในบ้าน DING DONG DAD นะคะ ถ้าน้องคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราเยอะนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปสู้กันก่อนนะคะ
โอ้ไปสู้กันต่อโอ้โห